อ่ะ อุ้ย ก็เริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องนายร้อยเนาะ แต่จริงๆแล้วก็ มันใช้กับการสอบได้หลายสนาม นะครับ ก็สำหรับนายร้อยมาเรียนเก้าครั้งจะสอนได้สิบแปดบท อ่าบทที่เหลือก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะบทที่เหลือค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เรามาเริ่มกันที่โจทย์อายุและเหรียญเลยแล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวก่อนนะต้องพูดถึงเด็กนายร้อยนิดนึงคือคือคนสอบนายร้อยอ่ะส่วนมากคนที่เป็นนายสิบ อยู่แล้วอ่าแล้วก็สอบภายในหรือคนนอก ที่มีวุฒิตรง ก็สอบนายร้อยได้เหมือนกัน อันนี้รู้ป่ะเคยเห็นเขาเปิดสอบนายร้อยไหม อ่า ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมัน ไม่ยากนะ ไม่ยากแต่ว่า มันก็ไม่ง่าย เหมือนเดิมใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะครับว่า จะเป็นยังไงแต่ละครั้งผมจะพยายามอัดให้สองบท วันนี้มาเริ่มที่โจทย์อายุกันก่อน อายุ เปิดโจทย์เลยเปิดโจทย์เลยนะครับเปิดหน้าที่สี่ป่ะหน้าที่อะไร คือ concept โจทย์อายุอ่ะมันคือสมการเรื่องหนึ่งเอาง่ายๆเลย เวลาเจอข้อสอบอ่ะ ข้อสอบยุคใหม่เขาจะใช้การตีตารางเช่นนะเช่น พี่ น้องสามคนอ่ะน้องสามคน อายุรวมกันได้หกสิบปีอายุ รวม กัน ได้ หกสิบปี โอ้ขี้เกียจเขียนโจทย์มากคนเล็ก คนเล็กอายุเป็นหนึ่งส่วนสามของคนโต อายุ เป็นหนึ่งส่วนสาม ของคนโต คนกลางอายุกับคนโตสิบปี คนกลาง อายุ น้อยกว่า คนโต สิบ ปี อยากทราบว่าคนนี้อายุเท่าไหร่คือ concept อะอย่างแรกเลยเวลาเจอโจทย์ ความสามารถทั่วไปแบบเนี้ย คือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเจอโจทย์เรื่องไหน โอเคป่ะ เรื่องร้อยละก็เจอเปอร์เซ็นต์ เรื่องอายุก็เจอคำว่าอายุ เรื่องคนวันงานก็เจอเรื่องวันเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นน่ะจากเนี้ยเวลาสอบสนามไหนก็ตามแต่ คุณต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ข้อนั้นน่ะคือโจทย์เรื่องอะไร โอเคป่ะพอคุณรู้เรื่องปั๊บคุณจะรู้สูตรที่มันเกี่ยวข้อง คือหลักการทำเลขอ่ะ หนึ่งคือเข้าใจ สองคือจำวิธีให้ได้ คือตอนสอบอ่ะคือผมพูดได้ผมทำข้อสอบมามากมากกว่าคุณแน่นอน คือเจอโจทย์นี้ปั๊บ คือคนได้มันจะรู้เลยว่าต้องทำยังไงต่อ โอเคป่ะมันไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าคุณไปเริ่มใหม่คิดใหม่ตอนสอบ อันนั้นคือผิด โอเคนะดังนั้นขั้นแรกผมต้องการอะไรคือ หนึ่งรู้ว่า เป็นโจทย์เรื่องอะไร โอเคป่ะจากเนี้ย เวลาไปทำโจทย์ ซื้อหนังสือตาม ซี เอ็ด หรืออะไรก็ตามแต่โจทย์มันจะ mix รวมกันถูกไหม หนึ่งเลยตอบให้ได้ก่อนว่าข้อนั้นเนี่ยคือโจทย์เรื่องอะไร โอเคป่ะ ทีเนี้ย โจทย์เรื่องอายุอ่ะมันก็จะถามถึงอายุ โอเคไหมมันจะถามถึงอายุ มันมีการทำอยู่สองวิธี วิธีแรกก็คืออ่านโจทย์แล้วสร้างเป็นสมการไปเรื่อยๆอันนี้คือยุคแนวเก่า แต่ยุคแนวใหม่อ่ะเขาจะสร้างเป็นตารางขึ้นมา โอเคป่ะอันนี้เปิดไปหน้าหลังสุดเลยผมจะสรุปไว้ให้ ที่มันเขียนว่าขั้นตอนการทำโจทย์อายุ หน้าหลังๆเลยอ่ะ เกือบเกือบสุดท้ายเลยมั้ยใช่ไหม หนึ่งผมเขียนว่าตีตารางขึ้นมาก่อน ใช่ป่ะ หน้ารองสุดท้าย ใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค อ่ะ คือวิธีการทำโจทย์เลขของผมอ่ะจะค่อนข้างเป็น pattern ก็คือเจอทำปั๊บเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ถ้าเกิดคุณเรียนผมบ่อยๆจะรู้ดี หนึ่งให้คุณตีตารางขึ้นมาก่อน ทุกข้อ ปึ๊บ โอเคป่ะ หนึ่งตามนั้นเลยตีตารางขึ้นมาก่อน สองผมเขียนว่าอะไร
ใส่ชื่อ
ใส่ชื่อคนที่เกี่ยวข้อง ทางฝั่งนี้ โอเคป่ะ ใช้ไม่ใช้ค่อยว่ากันเขียนไปก่อน ข้อนี้มีคนที่เกี่ยวข้องกี่คน
สามคน
สามคนใช่ไหมครับก็คือมีใครบ้าง
โตกลาง
ดูโจทย์สิ คนโตคนกลางคนเล็กใช่ไหมอ่า คนโต คนกลางแล้วก็คนเล็ก ขั้นที่หนึ่งคืออะไรนะ ตีตารางขั้นที่สองเขียนชื่อคนที่เกี่ยวข้อง ขั้นที่สามเขียนช่วงเวลาข้างหัวข้างบน ปกติในเรื่องอายุอ่ะมันก็คือธรรมชาติมนุษย์เลยมันจะมีอดีตปัจจุบันอนาคต ใช่ป่ะแต่ตอนทำโจทย์เขียนที่มันเกี่ยวข้องกับเราก็พอ ข้อนี้เขาบอกว่าพี่น้องสามคนอายุรวมกันได้หกสิบปี คนเล็กอายุเป็นตึ๊ดๆของคนโต คนกลางอายุเป็นตึ๊ดๆของ คนโต แล้วถามว่าคนเล็กอายุเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้เขาพูดถึงอดีตปัจจุบันหรืออนาคต
ปัจจุบัน
เท่าที่อ่านโจทย์และตีความ
ปัจจุบัน
ใช่ก็เขาถ้าอดีตก็คือจะมี keyword ว่าอดีตเลย ในอดีตในห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้ว นี่คืออดีต ห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้า ก็คืออนาคตแค่นั้นเลย โอเคป่ะคนที่ทำเลขไม่ได้ส่วนมากคือคนที่อ่านโจทย์ไม่เข้าใจคือเลขอ่ะ มันจะมีภาษาของมันอยู่ จริงๆแล้วนะ เลขมันเหมือนภาษาอังกฤษเลย มันจะมีวิธีเขียนของมันอยู่ เนี่ยพี่น้องสามคนอายุรวมได้หกสิบปี คนเล็กอายุเป็นตึ๊ดตึ๊ดคนกลางอายุเป็นตึ๊ดตึ๊ดคือเขาไม่ได้พูดถึงอดีตหรืออนาคตถูกไหม มันคือปัจจุบันเขียนหัวไว้ก่อนปัจจุบัน อ่าปัจจุบัน แค่นี้ก่อนเบื้องต้นเอาแค่นี้เลย ยากไหม ไม่ยาก ต่อไปจะเป็นเริ่มเนื้อหาแล้วจริงๆเรื่องนี้ง่ายมาก ทริคของผม ทริคของผมคิดเองนะ ให้คุณกำหนด x เป็นคนที่อายุน้อยที่สุด คุณว่าใครอายุน้อยสุด
คนเล็ก
เออใช่ไหมมันคืออ่านโจทย์เราจะรู้เลยอะ ว่าคนไหนอายุน้อยสุด ตั้งตุ๊กตาเป็น x ไว้ก่อน แล้วที่เหลือมันจะง่าย อันนี้จะง่ายกว่ากอพอเยอะบอกเลยจะแบบไม่ค่อยปวดหัว พี่น้องสามคนอายุรวมมาได้หกสิบปีปุ๊บ คนเล็กอายุเป็นหนึ่งส่วนสามของคนโตคำถามคนโตอายุมากกว่าคนเล็กเท่าไหร่ รู้ไหม เนี่ยถ้าคนเล็กอายุเป็นหนึ่งส่วนสามของคนโต แสดงว่าคนโตต้องอายุสามเท่าของคนเล็กปะ เอาแค่นี้ก่อนเข้าใจหรือเปล่าคำพูดโจทย์ ถ้าคนเล็กเป็นหนึ่งส่วนสามของคนโต แสดงว่าคนโตเป็นสามเท่าของคนเล็ก เก็ตคำนี้ป่ะ เก็ตด้วยตัวเองได้ไหมหรือว่าต้องอธิบายเพิ่ม เอาใหม่ถ้าคนเล็ก อายุครึ่งหนึ่งของคนโตอ่ะยกตัวอย่างให้นะคนเล็กอายุครึ่งหนึ่งของคนโตถ้าคนเล็กสิบขวบคนโตอายุเท่าไหร่
สาม
ครึ่งหนึ่งของคนโต
อ๋อคือ อันนี้คนเล็กสิบ
อ่ะถ้าคนเล็กสิบ
คนโตยี่สิบ
เออใช่ ถ้าคนเล็กเป็นหนึ่งส่วนสามของคนโตถ้าคนเล็กเป็นสิบห้า คนโตต้องได้
เออ คุณคูณสาม เดี๋ยวนะคนคนเล็กสิบห้า
ถูก ถ้าคนเล็กเป็นหนึ่งส่วนสามของคนโต หนึ่งส่วนสามของคนโตอ่ะดูนะถ้าแบบด้วยด้วยแบบเป็นพิสูจน์สมการเลยนะ คนเล็ก จดเพิ่มนะเป็นอยู่คือเท่ากับเท่ากับ เป็นอยู่คือ คือเครื่องหมายเท่ากับ เสร็จยัง คนเล็กก็คือเล็ก เป็นอยู่คือเครื่องหมายอะไรครับ เท่ากับ เป็นอยู่คือเป็น หนึ่งส่วนสาม ของคืออะไร
ของคุณครู
ของคือคูณแล้วก็คนโต อันนี้เก็ตปะ คนเล็กเป็นหนึ่งส่วนสามของคนโต มันแปลว่าคนโตจะเท่ากับสามเล็กไง แป๊บนึงนะ ก็ย้ายข้างปกตินะคนโตจะเท่ากับสามเล็ก อันนี้เคลียร์ป่ะ อันนี้คือการพิสูจน์ที่มาที่ไปของคำพูดและเป็น skill ที่คุณต้องรู้นะ คุณต้องรู้ว่าคำว่าเป็นอยู่คือเครื่องหมาย
เก้า
เท่ากับคำว่าของคือ
คูณ
สำคัญมากบอกเลยจดจำตั้งแต่วันนี้ แต่ทีเนี้ยพอทำโจทย์ไปเรื่อยๆอ่ะ ดูนะเล็กเป็นอันนี้ของคนโต แสดงว่าคนโตมันต้องมากกว่าเล็กแน่นอนถูกปะ คุณก็แค่กลับส่วนแล้วไปคูณจบเลย ถ้าเล็กเป็นหนึ่งส่วนห้าของคนโต แสดงว่าคนโตเป็นกี่เท่าของคนเล็ก
ห้าเท่า
แค่นั้น
แล้วถ้าสมมติว่าโจทย์ให้มาเป็นสองส่วนสามแบบเนี้ย
ก็กลับ กลับจบเลย จากสองส่วนสามก็เป็นสามส่วนสอง อ่ะดูนะ เช่น คนเล็กเป็นสองส่วนสามของคนโต ถูกปะ แสดงว่าคนโต จะเท่ากับสามส่วนสองของคนเล็กไง
เข้าใจ
เก็ตปะ อันนี้คือตามทฤษฎีแกะคำพูด แต่ถ้าเกิดทำโจทย์แล้วทริคจริงๆก็คือ คุณเอาเศษกลับด้าน แล้วคูณคนโตเข้าไป เคลียร์ป่ะ อ่ะ แสดงว่าข้อนี้คนโตเป็น
สามเอ็ก
สาม เอ็กซ์ คือแนวคิดการทำโจทย์ตารางเนี่ยคือเขาพยายามหลีกหนีการสร้างหลายๆตัวแปร โอเคป่ะดังนั้นเราจะต้องตั้งธงมาธงหนึ่งก่อน เพื่อหาความสัมพันธ์ของแต่ละคน โดยใช้ x เท่านั้น นี่คือ main concept ของเรื่องนี้ซึ่งง่ายมาก จริงๆ อ่ะ คนกลางเป็นเท่าไหร่
กลาง เอ็กน้อยห้า สิบลบสองเอ็ก
คนกลางอายุน้อยกว่าคนโตสิบปี น้อยกว่าคนโตสิบปีแสดงว่าเราเอาคนโตมาหักออกดิ
สามเอ็กลบสิบ
ใช่ ถ้าจะให้แกะคำพูดนะเอารอบแรกมันจะอย่างนี้เสมอ มันจะมึนๆนิดนึงก่อนทำบ่อยๆจะเก็ตคนกลางอ่ะคนกลาง คำว่ามากกว่าน้อยกว่าคือเครื่องหมายลบ อันนี้รู้ป่ะ อ่ะแต่ทีนี้การลบเนี่ย มันจะต้องเอาคนที่มากกว่าตั้งเสมอ คนกลางน้อยกว่าคนโต สิบก็คือคนโต ลบกลาง เท่ากับสิบอันนี้เก็ตปะ เนี่ยคนกลางคนกลาง น้อยกว่า คนโต อยู่สิบปีก็เท่ากับสิบ แต่เงื่อนไขของคำว่ามากกว่าน้อยกว่าคืออะไร คุณต้องเอาตัวมากตั้ง ลบด้วยตัวน้อย อันนี้คือจุดเดียวที่ต้องระวัง โอเคปะ อ่ะแก้สมการมันแปลว่าคนกลางเนี่ย ย้ายข้างเป็นปะ มันแปลว่าคนกลางจะเท่ากับโต ลบสิบ นี่ไงกลางเท่ากับโตลบสิบ แต่เนี้ย คือพิสูจน์ให้ดูก่อนแต่ทำจริงๆอ่ะไม่อยากให้ทำอย่างนี้ โอเคป่ะอยากให้คิดง่ายกว่านี้ อยากให้คิดแค่ว่าคนกลางเนี่ยอายุน้อยกว่าคนโตสิบปีใช่ไหม คุณก็โตเท่าไหร่ตั้ง หักออกจบ อันนี้คนโตคือ สามเอ็กซ์ ใช่ไหมคนกลางน้อยกว่าสิบก็ สามเอ็กซ์ ลบสิบจบเลย สมมุติถ้าคนกลาง มากกว่าคนเล็กสิบห้าปีอ่ะเป็นยังไง
ราคาห้ากว่า ห้า
ก็เอาไอ้ตัวเล็กตั้งบวกสิบห้า เขาพูดถึงคนไหนเอาคนนั้นเป็นเป็นหลักก่อน ถ้ามากกว่าก็บวก น้อยกว่าก็หักออกลบ เก็ตป่ะ ถ้าคนกลางมากกว่าคนเล็กสามเท่าอ่ะ จะเขียนได้ไง แล้วก็เอาเล็กเอาเล็กมาตั้งก่อน ใช่ป่ะ มากกว่าสามเท่า เท่าคือ คูณ ก็ สามเอ็กซ์ อ่ะอย่าเพิ่งจดนะคือมันมีให้ทำอีกหลายข้อเอาแบบพอเข้าใจคร่าวๆก่อน ทุกอย่างของการเรียกคือเอาคร่าวๆก่อนค่อยว่ากัน อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ขอไข่
ได้บอก
ขอไข่ ยี่สิบ
อ่ะไม่รู้ว่าถูกไหมนะ
ไม่รู้
แต่สิ่งที่ผมต้องการจากคุณในวันแรกและครั้งแรก หนึ่งเลย ใส่ชื่อครบไหมใช่ไหมมีใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อนี้ กอไก่กับขอไข่ ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่ากอ มากกว่าขอตื้อตึ๊ดอ่ะอีกหกปีข้างหน้าจะตื้อตึ๊ด สแกนคร่าวๆก่อนว่าพูดถึงช่วงเวลาไหนบ้าง พูดถึงช่วงไหนบ้าง
ปัจจุบันอนาคต
เอออ่ะ เก่งมากแค่นั้น คือปัจจุบัน กับอนาคตอ่ะคือแค่นี้ผมผมพอใจตัวพวกคุณแล้วนี่คือเบื้องต้น โอเคไหม ทีเนี้ยสิ่งที่ผมเป็นห่วงคือ กลัวจะงงเรื่องการสร้างสมการสุดท้าย นึกถึงโจทย์ข้อแรกให้ดีโจทย์ข้อแรกอ่ะมันสร้างสมการสุดท้ายจากส่วนหน้า ใช่ไหมอันเนี้ย มันจะไม่ค่อยเจอ แต่โดยมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สมการสุดท้ายคือวรรคหลัง อ่ะดูนะดูนะใจเย็นๆนะ โดยมากแนวสร้างปัจจุบันก่อนเสมอ อ่ะ กอไก่ อายุมากกว่าขอไข่ยี่สิบเอ็ดปีใครเด็กกว่ากัน
ขอไข่เด็กกว่า
อืมเพราะกอไก่มันมากกว่าใช่ปะ อันนี้เคลียร์นะ แปลว่าอันนี้เป็น
เอ็ก
x แล้วกอไก่เป็นเท่าไหร่
เอ็กซ์บวกยี่สิบเอ็ด
เออแค่นั้นเอง อันนี้เริ่มได้แล้วใช่ไหม ใช้ทุกข้อนะทุกข้อคือถ้าได้อย่างเงี้ยคือเริ่มเริ่มมาดีแล้วเริ่มมาดี มันจะกลายเป็น x บวกยี่สิบเอ็ด ผมพูดถูกป่ะ ทีนี้ เห็นไหมว่ามันมีปัจจุบันกับอนาคต ปัจจุบันกับอนาคตห่างกันกี่ปี
หก
หกปีรู้ได้ไง
เพราะว่าในอีกหกปีนายกจะมีอายุ
อ่ะแค่นั้นเองก็เขาบอกหกปีข้างหน้า แสดงว่าช่องหน้ากับช่องหลังเนี่ย มันจะเกิดจากการบวกหกเข้าไป เก็ตป่ะ พูดง่ายๆเลยนะฝั่งขวาเนี่ย มันคือการบวกหรือลบแค่นั้นเองเข้ามา ดังนั้นน่ะไอ้กอไก่ในอนาคตมันจะเท่ากับ x บวกยี่สิบเจ็ด ขอไข่เท่ากับ x บวกหกอันนี้งงป่ะ เอานี้มาบวกหกเอาอันนี้มาบวกหก งงป่ะ ถ้าเจอโจทย์ข้ออื่น ได้ปัจจุบันมาเขาบอกอีกยี่สิบปีข้างหน้า บวกเท่าไหร่
ยี่สิบ
บวกยี่สิบแค่นั้น สมมุติสิบสามปีที่แล้ว
ลบสิบสาม
แค่นั้นง่ายป่ะโคตรง่าย ใช่ไหมเนี่ยเบื้องต้นเอาแค่นี้ให้ได้ก่อน และสิ่งสุดท้ายที่คุณยังติดอยู่ตอนนี้คือการสร้างสมการสุดท้าย ดูนะ เลขจำไว้เสมอว่าอะไรที่ใช้แล้วนะมันจะไม่ใช้อีก ทริคง่ายๆเลยอะไรที่ใช้แล้วจะไม่ใช้อีก กอไก่มากกว่าขอไข่ยี่สิบเอ็ดปี ขีดแม่งทิ้งไปเลย อ่ะลองอันนี้สองขีดทิ้งแม่งไปเลย ดังนั้นมันจะเหลือว่าอีกหกปีข้างหน้าใช่ป่ะ อีกหกปีข้างหน้า บิดาจะอายุเป็นสองเท่าของบุตร ตรงนี้แหละ คุณต้องเอามาสร้างสมการสุดท้าย อันนี้คือของใหม่ของคุณหกปีข้างหน้าคือช่องไหน
อนาคต
ช่องนี้ คุณต้องเลือกช่องให้ถูก หกปีข้างหน้ากอไก่เป็นไงนะ อ่าดูนะ นายก อ่าดูนะนายก อ่าอ่านให้ฟังหน่อยนายกทำไม
นายก จะมีอายุเป็นสองเท่าของนายขอ
อ่ะอันนี้แนะนำ ให้สร้างภาษาไทยขึ้นมาก่อนนายกก็คือกอไก่ อันนี้ยากป่ะ อายุเป็นเป็นคือเครื่องหมาย
เท่ากับ
อ่าเท่ากับ สองเท่าคือ
คูณคูณสอง
สองคูณ
สองคูณ
กับ
และขอ
จบ แนะนำให้เขียนให้เขียนอย่างนี้ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยแทนค่า เอากอไก่ช่องอนาคตมาใช้พอเขาพูดถึงหกปีข้างหน้า มันจะได้เป็น x บวกยี่สิบเจ็ดเท่ากับสองวงเล็บ x บวกหกแล้วแก้สมการจบเลย อันนี้คือข้อมาตรฐานที่เขาชอบออกข้อสอบบ่อยๆงงตรงไหนป่ะเอาแค่นี้ก่อน อ่ะเอาใหม่นะเอาใหม่ตั้งแต่ต้น เปิดมาปุ๊บตีตารางตึ๊ดตึ๊ดเหมือนเดิมใช่ไหม ใส่ชื่อคนเหมือนเดิม ใส่ช่วงเวลาเหมือนเดิม อันนี้ที่เพิ่มความยากขึ้นมาคือคุณต้องสร้างสมการจากคำถาม ประเด็นที่ผมห่วงแค่เรื่องเดียวเลย รู้ไหมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันสร้างสมการจากประโยคไหนดูออกปะ ทริคแรกที่บอก อะไรที่มันใช้แล้วไม่ใช้อีกมันเหลือประโยคเดียวใช่ไหม ก็สร้างอันนั้น เดี๋ยวลองข้อต่อไปอันนี้คือซับเซิร์ฟก่อนแต่อันนี้เคลียร์ป่ะนายกอายุเป็นสองเท่าของนายขอ ก เป็นสองเท่าของขอ พอได้อันนี้ปั๊บ คุณเอากมาใส่แทนค่า อันนี้งงป่ะ เราสร้างตารางเพื่อมาแทนค่าสุดท้ายนี่นะ ทันป่ะ สองขอไข่ก็คือสองคูณขอไข่ ลองแก้สมการหน่อย ตอบอะไร แก้ยัง วิธีแก้สมการได้อยู่แล้วเนาะ ก็เวลาแทนค่าปั๊บเราก็คูณกระจายเข้าไปก่อนเจอวงเล็บเมื่อไหร่ก็แค่คูณไม่ต้องคิดอะไรอ่ะก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสิบสองเนาะ ย้ายข้างไปปั๊บ ถ้าจะให้ง่ายต้องย้ายฝั่งนี้มา ผมพูดถูกปะ มันกลายเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ x คุณคิดอย่างนี้ปะ อ่ะมันจะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ x อันนี้ยี่สิบเจ็ดลบสิบหก อย่างนี้ปะ คิดเหมือนปะ หรือไม่ใช่
ทำไมเป็นสิบหกคะทำไมไม่ใช่สิบ
อ๋อสิบสองพ่อเขียนผิดไง โอเคสิบสองมันได้เป็น x เท่ากับสิบห้า ใช่ปะแล้วข้อนี้เขาถามหาอะไรอ่ะ ก็ตอบเท่าไหร่อ่ะ ปัจจุบันตอบสิบห้าแล้วถามอายุของกอไก่อ่ะ บวกยี่สิบเอ็ดก็แบบสามสิบหก ก็แค่นั้นเอง สุดท้ายนะตอนเนี้ย ถ้าคุณเชื่อผมอ่ะคือจะสร้างสร้างสมการสร้างตารางนี้ได้แต่น่าจะติดอยู่เรื่องเดียวคือ ไม่รู้ว่าเอาอันไหนอ่ะมาสร้างสมการสุดท้าย
ใช่ค่ะ
แค่นั้นใช่ป่ะดังนั้นข้อต่อไปอ่ะลองทำเองนี้ ทริคง่ายๆนะหนึ่ง อะไรที่ใช้แล้ว มันจะไม่ใช้อีก สองคือประโยคสุดท้ายอ่ะ มักจะเป็นประโยคที่สร้างสมการสุดท้าย ลองดูดิว่าได้เรื่องบ้างลองดูข้อต่อยากด้วย